สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่เล็กๆแห่งการฟัง การคิด และการใคร่ครวญ กับช่องคติธรรมนำทางชีวิต วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านพักจากความเร่งรีบของโลกภายนอก แล้วนั่งลงอย่างสบายใจ เปิดพื้นที่ในใจให้เงียบลงสักครู่ เพื่อฟังเรื่องเล่าธรรมะเรื่องหนึ่ง ที่อาจไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่สามารถค่อยๆเปลี่ยนมุมมองของเราต่อชีวิต ต่อผู้คน และต่อตัวเราเอง เรื่องเล่านี้เป็นนิทานธรรมะที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา เป็นเรื่องของเด็กหญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีตำแหน่ง ไม่ได้มีใครคาดหวังอะไรจากเธอ แต่กลับเป็นผู้ที่มองเห็นสิ่งที่คนทั้งหมู่บ้านมองไม่เห็น และฟังเสียงที่คนอื่นไม่เคยหยุดฟัง นี่คือเรื่องของปัญญา ที่ไม่ได้มาในรูปของคำสอนยิ่งใหญ่ แต่ปรากฏผ่านการสังเกต ความเงียบ และความกล้าที่จะคิดต่าง เรื่องนี้ไม่ได้เล่าเพื่อให้เราชื่นชมตัวละคร แต่เล่าเพื่อให้เราหันกลับมาถามตัวเองว่า ในชีวิตของเรา เราเคยฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงคนตัวเล็ก หรือฟังเสียงภายในใจของตนเองจริงๆหรือไม่ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนเคยเชื่อว่าอำนาจมาพร้อมกับอายุ และความถูกต้องมาจากเสียงส่วนใหญ่ เด็กหญิงคนหนึ่ง กลับเลือกฟังลม ฟังน้ำ ฟังดิน และฟังความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจ เธอไม่ได้ตะโกน ไม่ได้โต้เถียง ไม่ได้พยายามเอาชนะใคร แต่ใช้สติและปัญญา ค่อยๆเปิดตาของผู้คนให้เห็นความจริงทีละน้อย สิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้ ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ ไม่ใช่ดินถล่ม หรืออันตรายที่เกิดขึ้น แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายในใจของผู้คน จากความไม่เชื่อ จากความยึดมั่นในความเคยชินสู่การยอมรับว่า บางครั้ง เราอาจต้องฟังคนที่เราไม่เคยคิดจะฟัง และมองโลกผ่านสายตาที่เราไม่เคยใช้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในที่มืด และเรื่องเล่านี้ทำให้เราเห็นว่าแสงนั้นไม่จำเป็นต้องสว่างจ้า ไม่จำเป็นต้องอยู่สูงกว่าใคร แต่อาจเป็นแสงเล็กๆที่ค่อยๆส่องออกมาจากใจที่ตั้งมั่นและไม่หวั่นไหว เด็กหญิงในเรื่องไม่ได้เปลี่ยนหมู่บ้านด้วยคำพูดสวยหรู แต่เปลี่ยนด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอ เธอสังเกต เธอฟัง เธอคิด และเธอไม่ดูถูกสิ่งเล็กๆ เธอสอนเราว่า ปัญญาเริ่มจากการไม่ประมาท และสติเกิดจากการไม่หลงเชื่อสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน เมื่อหมู่บ้านเริ่มฟังเธอ สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่การรอดพ้นจากภัย แต่คือวิธีคิดของผู้คน ผู้ใหญ่เริ่มฟังเด็ก คนเข้มแข็งเริ่มฟังคนเงียบ และทุกคนเริ่มฟังธรรมชาติ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้ยังสอนเราว่า ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่ที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการส่งต่อ การแบ่งปัน และการปลูกเมล็ดแห่งการคิดให้กับผู้อื่น เด็กหญิงไม่ได้เก็บความรู้ไว้กับตัวเอง แต่ค่อยๆส่งต่อให้เด็กคนอื่น ให้พวกเขากล้าสังเกต กล้าตั้งคำถาม และกล้าเชื่อในสติของตนเอง หากเราลองมองย้อนกลับมาที่ชีวิตของเราเอง เราอาจพบว่าหลายครั้งที่เรามองข้ามเสียงเล็กๆ เสียงเตือนเบาๆในใจ หรือคำพูดของคนที่เราไม่ให้ค่า เราอาจเคยเลือกเชื่อสิ่งที่สะดวกมากกว่าสิ่งที่ถูกต้อง และอาจเคยปิดตาตนเองจากความจริง เพราะมันไม่สอดคล้องกับความเคยชินของเรา นิทานธรรมะเรื่องนี้จึงไม่ต้องการให้เราชื่นชมตัวละคร แต่ชวนให้เรากลับมาฝึกฟัง ฝึกดู และฝึกคิดอย่างมีสติในโลกที่เสียงดังมากขึ้นทุกวัน ความเงียบอาจเป็นครูที่ดีที่สุด หากเรายอมเปิดใจรับฟัง ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากชวนทุกท่านลองถามตัวเองว่า วันนี้เราได้ใช้ปัญญานำทางชีวิตแล้วหรือยัง หรือเรากำลังปล่อยให้ความเคยชิน ความกลัว และเสียงส่วนใหญ่ลากเราไปในทิศทางที่ไม่รู้ตัว หากเรื่องเล่านี้ทำให้คุณหยุดคิดได้แม้เพียงครู่เดียว นั่นอาจเป็นแสงเล็กๆที่เริ่มส่องขึ้นในใจคุณแล้ว สุดท้ายนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวธรรมะ เรื่องเล่าสวนใจ และอยากเดินทางทางความคิดไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องคติธรรมนำทางชีวิต เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆที่จะคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณในทุกช่วงของชีวิต และหากคุณอยากฟังเรื่องเล่าธรรมะเรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ ขอให้แสงแห่งสติและปัญญา ค่อยๆนำทางชีวิตของคุณในทุกวัน ขอบคุณที่รับฟัง